รากทุเรียนปรับโครงสร้างดินที่ไม่ดีให้กลับมาดีได้ จะช่วยเพิ่มปุ๋ย เพิ่มหน้าดินใหม่ เพิ่มอินทรีย์วัตถุใหม่ เพิ่มความชื้นให้กับหน้าดิน ช่วยหน้าดินเราดินฟูนุ่ม ทำแล้วต้นไม้สวยสมบูรณ์แข็งแรงขึ้น ที่สำคัญ ไม่ต้องซื้อครับ เราทำสิ่งนี้กระตุ้นให้เกิดราก ทำโครงสร้างหน้าดินให้ดี เพื่อรองรับหน้าฝนให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดี พร้อมที่จะให้ผลผลิตเราในรอบฤดูกาลต่อไป ก็ไปดูวิธีการกันเลยครับ วิธีการก็ง่ายๆเลย ก็ใบไม้ในสวนเรานี่แหละ วัสดุที่ไม่ต้องซื้อนี่นะฮะ ผมก็เก็บใส่ถุงไว้แล้ว เนี่ย ของดีไม่ต้องซื้อแล้วก็ประโยชน์เยอะนะ อย่างที่บอก นี่นะปรับปรุงหน้าดิน นะ รักษาความชื้น เป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์สัตว์เล็กสัตว์น้อย นะ นี่ผมเอากระสอบหนึ่งเลย ก็เว้นช่องว่างโคนนะครับเนี่ย เว้นช่องว่างโคน แล้วก็ ห่มไปเลย นี่นะ นี่นะ เท่านี้ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ เดี๋ยวฝนลงมา ฝนก็จะมีไนโตรเจน ก็จะช่วยย่อยสิ่งมีชีวิตต่างๆนะ ที่เข้ามาอยู่ไม่ว่าจะเป็นไส้เดือนจุลินทรีย์ กิ้งกือ ก็จะช่วยย่อย อันนี้ให้เป็นปุ๋ยด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ผมทำแล้วนะว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เป็นต้นส้มนะ ซึ่งจะเห็นว่าเนี่ยยอดใหม่ออกมา นี่ยอดใหม่ทั้งนั้น นี่เป็นใบเก่า นี่นะ ใบเก่าที่ปลูกตอนแรกจะเหลืองแบบนี้เลย ไม่สวย ดูเนี่ย ตอนนี้เห็นไหมฮะ สวย ยอดใหม่ ออกมา เห็นไหมครับ สวยงามเลย เดี๋ยวไปดูที่โคนกัน โคนต้นส้มนะ ก็จะเห็นว่านี่ใบไม้ที่เอามากองเอาไว้ นะครับ ดูความชื้น อยากให้เห็นความชื้นนะ ชื้นมาก นี่นะ ดูนะ รากของ ต้นไม้เนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลย ตรงนี้จะเห็นชัด เห็นไหมครับ แน่นอนต้องมีรากส้มอยู่ด้วยแน่ เห็นไหมฮะ ต้นไม้ถึงได้เจริญเติบโตดี เพราะว่าเราปรับปรุงดิน นะ รากออกมากินอาหารได้ เห็นไหมครับ รากออกมาเต็มเลย นี่นะ นี่เป็นรากของทุเรียนนะครับ เห็นไหมฮะ เห็นไหม ตรงนี้เนี่ย นี่จะเห็นว่าพื้นดินเก่าเนี่ยก็เป็นดินแข็ง นะ เพราะตรงนี้ขุดปลูกบนขอบสระ แต่ดูสิหลังจากที่เอาใบไม้เนี่ย มาปูวางไว้นะ รากขึ้นมาเต็มเลย มีรากใหม่แบบนี้เนี่ย แน่นอน ต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตดีนะ นี่นะครับ แค่นี้เอง ง่ายๆ นี่ ปิดไว้ต่อ ซึ่งรากซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการห่มดินทำให้รากเนี่ยไม่สัมผัสแสงแดดโดยตรง รากก็จะไม่ตายด้วยนะ แล้วก็มีปุ๋ยให้เขากินไปเรื่อยๆ หรือใครบอกว่าแค่ใบไม้ไม่เด็ดผสมมูลสัตว์ได้ไหมได้ครับ แต่ขอแนะนำว่าให้เป็น มูลสัตว์เก่านะ ซึ่งอันนี้เนี่ย ก็เป็นขี้ไก่ขี้ไก่เก่านะครับเลยเห็นไหมครับ เนี่ยรากเต็มไปหมดเลย รากทุเรียนทั้งนั้นเลย เป็นไงบ้างครับ วิธีการง่ายๆ แต่ได้ประโยชน์หลายอย่าง และที่สำคัญ เราไม่ต้องซื้อหาได้จากในสวนของเราเอง ขอให้ท่านมีความสุขและความเจริญ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ